สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน ง่ายๆของตัวเครื่องเล่นเพลงสตรีมมิ่งจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวเนี้ย สามารถเล่นเพลงได้ไม่จำกัดเป็นล้านเพลงเลยใน YouTube ในอะไรฟรีหมดเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่า เวลาที่เราอยากเล่นเพลงแล้วนึกเพลงไม่ออกเนี่ย เปิดใน YouTube ก็เหมือนจะมีดีเจเขาเปิด run playlist ให้เราตลอดเลย เหมือนเราเปิดวิทยุอะครับ ไม่ต้องค้นหาเพลง ถ้าแบบว่านึกอะไรไม่ออกนะง่ายๆเลยก็คือเปิดเล่นเพลงใน YouTube ได้เลย ตัวนี้ฟรีนะครับ แล้วก็มีหน้าจอเป็นตัว วี ยู meter ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ตัวนี้เลยและเสียงดีมากๆนะครับ คือในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ย งานที่ออกมาเนี่ยครับ ก็จะเป็นงาน วัสดุที่ใช้ก็จะเป็น พี แอล เอ นะครับ เป็นพลาสติกรีไซเคิลได้นะครับ material มันทำมาจากตัว ข้าวโพดนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเรา เราไม่ใช้มัน เราต้องการรีไซเคิล ก็คืน วัสดุนี้ กลับไปสู่ ธรรมชาตินะครับ ไม่มี มลพิษนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยครับ ก็งานจะออกมาเป็นอย่างนี้แล้วพ่นสีด้วยเป็นสีดำนะครับ ดูรอบให้ดูรอบๆนะครับ แล้วจะมี knob ตัวนี้ก็จะเป็น knob ตัว อันนี้คุณมีคุณอาท่านหนึ่งที่ที่น่ารักมากเลยอุดหนุนนะครับ สั่งตัวนี้จะขอบเป็น knob สีเงินหรือสีดำก็สามารถใส่ได้นะครับ ดูงานครับ งานก็จะมีการเก็บขอบลบมุมตรงนี้นะครับ ให้ดูพรีเมียมขึ้นมา แล้วก็ มีฐานรองเป็นลูกยางนะครับ กันสั่น ด้านหลังจะเห็นว่าต่อง่ายๆเลยครับ ต่อสายแลนหนึ่งเส้นนะครับ สีน้ำเงิน ต่อ power adapter ซึ่งแถมให้นะครับ ตัวนี้มันมีอยู่ในชุดแล้ว แต่เพื่อนๆถ้าอยากอัปเกรดเสียงนะครับ เป็น audiophile ขึ้นไปอีก ให้แนะนำไปเปลี่ยน adapter สายชาร์จเนี่ย ให้เป็น linear power supply นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อ RCA DAC ในตัวนะครับ ESS เก้าศูนย์สามแปด คิว ทู เอ็ม นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เอา ยู เอส บี มาเสียบเพลง และเครื่องก็จะแชร์ไฟล์ขึ้นมา กดเล่นก็เล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้จะ เป็นหน้าจอ Analog วี ยู ธรรมดานะครับ ก็ไม่สามารถ touch ได้ แต่ถ้าเป็นตัว แอล ซี ดี หน้าจอ แอล ซี ดี สี่จุดสาม นิ้ว สามารถ เอานิ้วไป touch screen ได้นะครับ ตัวนี้ก็เล่นง่าย สมมุติเราเปิดผม stream เพลงมาแล้วนะครับ จากในมือถือ แล้วเราเปิดไฟก่อน วี ยู meter เข้ามา อ่ะ เนี่ยครับ คือเพลง เพลงมันถูก stream มาแล้วเนาะ ก่อนที่จะมาสาธิต ก็ ง่ายๆอย่างนี้เลย ถ้าจะปิด วี ยู ก็อย่างนี้ครับ ถ้าจะลดแสงก็ลดหน่อย อ่ะ ให้มันปิดแสงไม่อยากใช้แสงละ แต่ว่าอยากได้ใช้ วี ยู อยู่ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้แสงเร่งสุดเลยนะครับ กลางวันก็สู้แสงได้นะครับ ออกมาสีเหลืองทองอลามเลยเป็นเป็นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ดีไซน์มาอย่างนี้ก็คือว่าตัว วี ยู ตัวเนี้ยโอ้โหกว่าจะเฟ้นหามาได้ถูกใจเนี่ย ก็ใช้เวลาเหมือนกันแต่พอได้มาปุ๊บโอ้โหชอบเลยนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันเพื่อนๆ สามารถเอาไปใช้เล่นได้นะครับ มันจะออกแนววินเทจหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นเป็นเป็นรูปทรงวินเทจสามารถเอาไปจับกับตัวอ่า amplify ที่เป็น เครื่องหลอดก็ได้นะครับ หลอดสุญญากาศนะครับ ก็เสียงจะดีเข้าไปอีกเลย แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ฟังนะครับ ตัวเนี้ยมันจะแยกสเตอริโอซ้ายขวาใช่ไหมครับ
Here is a simple left and right test. This is the left channel. This is the right channel. Left, right. Left, right test. Headphones that are properly wired will route the left channel to the left earpiece and the right channel to the right. That makes sense. Here is a simple left and right test. This is the left channel. This is the right channel. Left, right. Left, right test.
เนี่ยครับ และนี่ก็คืออ่าเป็นไฟล์ทดสอบสเตอริโอซ้ายขวานะครับ ก็จะเห็นว่า วี ยู meter เนี่ย ตีตามระดับความดังเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นช่องซ้าย ด้านขวา channel ขวาจะเป็นช่องขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับแสงสว่างธรรมดา หรือจะปิดไม่ใช้มันนะครับ ไม่ต้องการดูอะไรนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็ฟังเพลงอย่างเดียวไม่ต้องการจะดู แต่ว่าเรามีมาให้คือว่านอกจากเราเราเรา อาจจะฟังเพลงง่ายๆเป็นล้านเพลงแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายถูกมากๆ แต่เรายังมีความสวยงามความเพลิดเพลินในการสุนทรีในการดูเนี่ย แล้วก็ไปตั้งโชว์กับเนี่ยครับ ถ้าไปตั้งโชว์กับชุด อ่า integrate ก็ได้นะครับ หรือเป็น เอ วี อาร์ อย่างเงี้ยก็สวย แล้วก็หรือจะเอาไปลงกับ ตัว pre หลอดเนี่ยดูคลาสสิกแล้วก็ดูวินเทจขึ้นมาเลยนะครับ ราคาไม่ได้แพงนะครับ ก็เป็นราคาแบ่งปันกันอยากให้ คุณอาคุณลุงเข้ามาสอบถามกันได้ แล้วก็ แบ่งปันกันเล่นครับ คือในราคาเนี้ยแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยเสถียรมากๆ ต้องบอกก่อนนะครับแอปพลิเคชันที่ใช้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้พัฒนาเองนะครับ แต่เป็นแอปที่ได้รับคำแนะนำมา แล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นดีมาก เล่นได้ทั้ง ไฟล์ในไฟล์ใน Network Share Drive นะครับ สมมุติเรามี Network Storage ในบ้านเนี่ยก็เล่นได้นะครับ ก็ add มันเข้ามา ได้เล่นใน ยู เอส บี หลังเครื่องก็ได้นะครับ ตัวมันก็จะทำเป็นตัวปล่อยสัญญาณเพลงมา หรือเพื่อนๆใช้ตัวนี้เป็น Music Server คือเป็นตัวจ่ายเพลง แล้วเพื่อนๆก็ นั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์อยู่ เพื่อนๆก็เข้ามาหาตัวตัวมันนี่ แล้วก็เสียบหูฟังฟังจากคอมพิวเตอร์เพื่อนๆก็ได้นะครับ คือมันจะเป็นตัวทำหน้าที่เป็นตัวแหล่งแหล่งแหล่งจ่ายเพลงอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะไปเล่นที่เครื่องโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือไปเล่นที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกำลังทำงานอยู่ ก็ดึงไฟล์จากตัวนี้ไปเล่นได้นะครับ ที่ที่มันเสียบ ยู เอส บี อยู่นะครับ คือมันทำให้เล่นผ่าน Wi-Fi ได้ทั้งบ้านเลยนะครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย เอาไฟล์ ยู เอส บี มาเสียบเนี่ย ไม่ว่าสมาร์ททีวีบางรุ่นน่ะ ก็สามารถที่จะใช้รีโมทกดๆว่าขอดูชื่อเพลงจากตัวนี้มันได้เลยนะครับ ก็คือเป็น Media Server คือฟังก์ชันคุ้มมาก เป็นทั้งเซิร์ฟเวอร์เพลง ไฟล์เพลง รวมถึงว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงด้วยในตัวนะครับ ถ้ามี สอง ตัวคนละห้องเนี่ย ก็เล่นเพลงได้สอง สองห้องเลย ก็ใช้การควบคุมสตรีมมิ่งจากมือถือตัวเดียวเนี่ย เล่นได้ทั้งโซน หนึ่ง โซน สอง นะครับ สบายมากเลย ก็อยากให้ไปทดลองใช้กันดูนะครับ ราคาก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแพงกันนะครับ อยากแบ่งปันให้ให้ให้เอาไปใช้กันนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าถ้าสนใจติดต่อหลังไมค์ไม่ได้เลยขอบคุณครับ